พอรักความหวังลุ่มลุ่มดอนดอนดีกว่าแน่นอนเลือกพรรคก้าวไกล ก้าวไกล คืออนาคตของเราทุกคน เพราะอำนาจต้องเป็นของประชาชนพร้อมสู้พร้อมชนกับต้นตอปัญหา
ขอฟังเสียงผู้สิเลือกเบอร์5นะครับ และก็ขอฟังเสียงผู้สิเลือกพิธาเป็นนายก แต่ชั่วโมงนี้บ่มีไผฮอตเกินผู้นี้ผู้ที่จะเป็นลมใต้ปีกและว่าที่ที่ปรึกษานายกพบกับเขาเลยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ร้อยเอ็ดเอ้ย มัดแน่นๆเลยแม่มัดแน่นๆเลย จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง การแก้ปัญหาแบบปะผุตรงนี้เสียก็ไปซ่อมทีนึงตรงนี้ผุก็ไปปะทีนึงตรงนี้รั่วก็ไปอุดทีนึงแก้ปัญหาแบบนี้ มันพาประเทศไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้ เราต้องการแก้ปัญหาที่ต้นตอของปัญหาอนุญาตยกตัวอย่างสัก 2-3 เรื่องพ่อแม่พี่น้องจะได้เข้าใจวิธีคิดวิธีการแก้ปัญหาของเรา ขอถามหน่อยครับที่อยู่ที่นี่ มีใคร มีปัญหา เรื่องที่ดินทำกินไหมครับยกมือให้ดูหน่อยครับแถวนี้มีไหม มีใครมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินทำกินกับรัฐอยู่ไหมครับยกมือให้ดูหน่อย ไหนมีใครมีสปก.ไหมครับยกมือให้ดูหน่อย โอ้ยเยอะหลาย ผมไม่ใช่นักการเมืองคนแรกแน่ๆที่มาสัญญาเรื่องสปก.ให้กับทุกท่าน พูดเฉยๆทำไม่ได้แม่น จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอครับต้นตอของสปก.ยกตัวอย่างคืออะไร คือกฎหมายสปก.2518 กฎหมายสปก. 2518 เขียนขึ้นมาจนถึงวันนี้ 2566 อีก 2 ปี 2568 เขียนขึ้นมาจะครบ 50 ปีอยู่แล้วครับ 50 ปีนี่ประเทศมันเปลี่ยนเยอะไปแล้วเมืองมันพัฒนาเยอะไปแล้ว ถือสปก.นี่ ขุดบ่อบาดาลได้ไหมครับ ต่อไฟเข้ามาได้ไหมครับสำเนาไว้ที่ผู้สมัครใครอยากได้สำเนามาขอเอา พฤษภาคมนี้วันที่ 14 เลือกตั้ง ให้เดาเปิดสภาประชุมสภาน่าจะประมาณต้นเดือนกรกฎาคม ขอเดือนเดียวครับจะทำให้ดูจะส่งร่างกฎหมายนี้เข้าไปพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎร ถ้าร่างกฎหมายนี้ผ่านสปก.เป็นโฉนดทันทีให้กับพี่น้องประชาชน นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอครับ สัญญาว่าจะส่งมือให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอแบบของเราแบบของพรรคก้าวไกล แก้กฎหมายฉบับนี้ได้ เปิดโอกาสให้กับประชาชนไม่ต้อง ทำเกษตรในที่สปก.อีกต่อไปสปก.เปลี่ยนเป็นโฉนดจะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้น ใครอยากไปทำร้านกาแฟใครอยากไปทำห้องพักใครอยากทำร้านขายของชำใครอยากเปิดปั๊มน้ำมันมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น ไม่ต้องถูกกักขังให้ยากจนกับการทำการเกษตร นี่ไม่ใช่เรื่องนี้อย่างเดียวครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินอีก7ฉบับ จะส่งเข้าไปพร้อมๆกันบริษัทเอกชนแล้วก็มาขายประชาชนแพง กำไรของบริษัทไฟฟ้าผลิตไฟฟ้าของเอกชนเหล่านี้มาจากเงินเดือนของทุกท่านมาจากค่าแรงของทุกท่านมาจากค่าไฟของทุกท่านทำให้พวกเขาร่ำรวยเป็นแสนแสนล้าน ระบบเศรษฐกิจอย่างนี้เป็นธรรมหรอครับ ทำให้กลุ่มทุนขนาดใหญ่ตั้งโรงงานผลิตไฟฟ้าเกิดขึ้นทั่วประเทศเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยสูงสุดที่100วันนี้กำลังการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทยสูงถึง160เกินความต้องการมาถึง 60% ผมถามพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนใหญ่ใครที่นี่ทำการเกษตรบ้างครับยกมือให้ดูหน่อย ยกมือให้ดูหน่อยโอ้ย พืชผลการเกษตรถ้ามันล้นตลาดราคาขึ้นหรือราคาลงครับ ราคาลงนะครับพืชผลการเกษตรล้นตลาดราคาลง วันนี้กำลังการผลิตไฟฟ้าล้นตลาดเกินความต้องการทำไมค่าไฟมันขึ้นน่ะ ทำไมอ่ะ เหตุผลง่ายๆเขาปฏิบัติกับคนจนแบบหนึ่ง และเขาปฏิบัติกับคนรวยอีกแบบหนึ่งไงครับ นี่ไงครับเหตุผลที่ค่าไฟแพง ดังนั้นจะแก้ปัญหาค่าไฟ ระยะสั้นต้องลดค่าไฟให้ประชาชนบรรเทาความเดือดร้อน3 เดือน 6 เดือนว่าไปแต่ระยะยาวต้องยกเลิกทุนผูกขาดในกิจการพลังงาน ไม่ต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาด มันก็เหลื่อมล้ำอย่างนี้แหละครับ โลกเลยครับ มันเหลื่อมล้ำกันถึงขนาดนี้ในประเทศนี้ นี่คือเหตุผลที่ต้องต่อสู้กับกลุ่มทุนผูกขาด แล้วก็ไม่ใช่ในธุรกิจไฟฟ้าอย่างเดียวด้วยจำได้ไหมครับปี 62 พวกเราพรรคอนาคตใหม่เสนอให้ยกเลิกการผูกขาดในอุตสาหกรรมการผลิตเหล้าจำได้ไหมครับ จำได้ไหมครับ คนรวยเลยกินแล้วคนผลิตคนขายอย่างนั้นในตลาดไหมครับ มีไหมครับมีคนผลิตคนขายอย่างนั้นอีกไหม มีไหม ไม่มี มีอยู่เหมือนกันอยู่ในคุกไง ใช่ไหม เราปล่อยให้การผลิตเหล้าผูกขาดมา40 ปีแล้ว ตั้งแต่2527 2528 กลุ่มบริษัทใหญ่บริษัทเดียวเท่านั้นผูกขาดอุตสาหกรรมการผลิตเหล้า ที่มีขนาด 200,000 ล้านบาท ผมเข้าใจดีครับผมเข้าใจดี ชีวิตท่านยากลำบากพออยู่แล้ว หนี้ก็ต้องจ่ายไหนแกเป็นหนี้ธกส.ยกมือให้ดูหน่อย ไหนขอดูมือหน่อยใครที่คิดว่าทำงานทั้งชีวิตทำงานจนตายชาตินี้ก็คือหนี้ธกส.ไม่หมดบ้างยกมือให้ดูหน่อย ความจนมันส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นส่งไปให้ลูกอีกจนกันถึงรุ่นต่อไปเลย ต้องเปลี่ยนแปลงครับ ผมเข้าใจดีครับท่านมีปัญหาภาระหนี้สินต้องกังวลใจกาให้เราแล้วไปปฏิรูปกองทัพได้นี่มันคุ้มไหมกับกากบาทท่านน่ะคุ้มไหม ลองใช้งานเราสักครั้งครับลองใช้งานเราสักครั้ง และไม่ต้องห่วงครับถ้ากาไปแล้วพรรคก้าวไกลทำไม่ได้ไม่ต้องถึงมือพี่น้องประชาชนหรอกผมนี่เองแหละ เลือกตั้ง 70 ไม่มีน้ำหน้ามาเป็นผู้ช่วยหาเสียงให้อีกเลยครับถ้าพวกเขาทำไม่ได้ ไม่กล้ามายืนบนเวทีแล้วมาขอทำต่อทำต่อทำต่อหรอครับ ถ้าทำไม่ได้ไม่มีน้ำหน้ามาขอทำต่อหรอกครับ อนาคตของประเทศไทยจะไปทางไหนอยู่ในมือของทุกท่าน เชิญชวนกันกล้าเผชิญหน้ากับอนาคตกล้าเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงกล้าจะเปิดประตูบานใหม่ๆประตูแห่งโอกาสให้กับลูกหลานของเราประตูแห่งอนาคตที่สดใส
เฮาคนรุ่นใหม่ ทั่วประเทศ กำลังแสดงออกในการที่จะมีส่วนร่วมทางการเมือง เริ่มจากกระแส กรุงเทพ ลูกหลานของเขาลุกออกมา เป็นหัวคะแนนธรรมชาติ บ่มีเบี้ยเลี้ยง แต่ทุกคนมาด้วยสมัครใจ ทุกคนที่นี่มาด้วยได้สร้างการเมืองใหม่ คือ ประชาชนช่วยกันบริจาคให้พรรคการเมือง ประชาชนช่วยกัน อยากให้พรรคก้าวไกลเข้าไปดูแลประเทศ ต่างออกงานเคาะประตูบ้าน แจกเอกสาร หรือมีบทบาทในการบอกพี่บอกน้องซอยกัน ลูกหลานกรุงเทพโทรศัพท์มาหาพ่อหาแม่อยู่บ้าน บอกว่าให้เลือกก้าวไกล2 ใบถูกต้องไหมครับ ซอยกันกับพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นครับ การเมืองรถจอด แล้วก็บอกว่า ไอ้ ผมซอยเด้อ เอาข้าวกล้องไปกิน เอาขนมไปกิน เอากล้วยไปกิน เอาไอติมไปกิน บางคนบอกว่าไอ้ ผมซอยค่ารถซอยค่าน้ำมันสุดๆให้ลูกหลานเอาครับ เป็นการพลิก การเมืองครั้งสำคัญ ที่ประชาชนมีส่วนร่วม เช่นกันมาเมื่อนี้ก็คือการประกาศทางเพจทางเฟซบุ๊กบอกว่า พี่น้องครับ เห็นสัญลักษณ์ของก้าวไกล ผมสิขออนุญาตอธิบายเพราะว่า ในการปราศัยของผู้ปราศัยที่จะมาต่อไปนี้อาจจะไม่มีเวลาได้อธิบายพี่น้อง พี่น้องเห็นสัญลักษณ์ของพรรคก้าวไกลไหมครับ บนเวทีมุมขวาของผม เป็นรูปสามเหลี่ยมคือคนจน ส่วนอีก 1% อยู่ยอดเป็นคนรวย แล้วคนรวยหลายขึ้นค่อยๆคนรวยขึ้นรวยขึ้น ก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆจนขึ้นจนขึ้นจนขึ้นก็หลายขึ้นหลายขึ้นสุดท้ายคนที่จนมากที่สุดอยู่ฐาน ลักษณะของสังคมไทยก็เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นก็คือปลายจะแหลมแล้วก็จะฐานจะกว้างออกกว้างออกกว้างออกเขาเอิ้นคนจนอยู่ข้างล่าง ถือคนรวยที่เป็นเพียงหยิบมือเดียวอยู่ข้างเทิง นี่แสดงฝันของผม พี่น้องครับ ความฝันของทินกรอ่อนประทุม
ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าที่เสนอโตเป็นผู้แทน คนที่จะเสนอโตเป็นตัวแทนของประชาชนปี อีก8 ปี อีก12 ปี ภาพของชุมชนบ้านเฮา อำเภอโพชัย อำเภอเชียงขวัญ อำเภอจังหารอำเภอธวัชบุรีอำเภอโพนทองในละแวกนี้ จะต้องมีภาพฝันแบบใดสิพื้นที่ของเฮาจะไปยืนอยู่ตรงใดของประเทศ พี่น้องครับนี่ก็เลยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าความฝันของทินกรอ่อนประทุม คืออยากจะให้พี่น้องเฮามีส่วนร่วมในการศึกษาปัญหาของบ้านเฮาว่าโพชัยมีปัญหาหยังต้องการหยัง โพนทองมีปัญหาหยังต้องการหยังเชียงขวัญปัญหาหลักคือหยังปัญหารองคือหยังจังหารปัญหาหลักปัญหารองคือหยังเอาเข้าไปผลักดันให้แก้ไขปัญหาในสภาผู้แทนราษฎรครับ แล้วที่สองเฮาก็ยังต้องลงกรุงเทพอยู่ เรียนสูงบันไดก็ยังลงกรุงเทพ พรรคก้าวไกลและทินกรอ่อนประทุมอยากให้ลูกหลานของเรามีงานใกล้บ้านนอนกับพ่อกับแม่ครับ นี่คมนี่รถไฟใกล้อำเภอของเราครับ พี่น้องอยากเห็นลูกหลานเจ้าของ เรียนสูงๆจบปวช ปวส ราชภัฏร้อยเอ็ดมมสมสารคามมขอนแก่นหรือเรียนหม่องอื่นทั่วประเทศกลับมานอนน้ำมีพ่ออีแม่อยู่บ้านบ่อยากได้บ่ อยากได้ขอเสียงดังๆวิสัยทัศน์ของทินกร อยากจะย้าย ความเจริญ อยากจะย้าย นี่คือวิสัยทัศน์ ผมไม่ได้บอกหรอกว่า ผมสิสร้างบ้านเฮาเจริญ แต่ผมขอ เว่ากับพี่น้องว่าผมจะมุ่งมั่นทุกอย่างเพื่อกระจายความเจริญผลักดันให้พรรคก้าวไกลที่เป็นรัฐบาลกระจายความเจริญมาให้พี่น้องบ้านเราครับผมจะทำทุกวิถีทางสุดความสามารถของผมทินกรอ่อนประทุม เบอร์ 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 บัตร